หยุดหยุดอันนี้หยุดก่อนใช่
อ่า
ครับ
เดี๋ยวเราเล่นต่อติดใจเนี่ยได้
ไม่เวอร์นะ
ตัว action
หลบอยู่ข้างหลังฉันไว้อย่าโผล่หน้าออกมา
ได้
อยู่ข้างหลังฉันไว้อย่าโผล่หน้าออกมา
<laughs>
เธอ อยู่ข้างหลังฉันไว้ อย่าโผล่หน้าออกมาเป็นอันขาด
ตัง action
อยู่ข้างหลังฉันไว้ อย่าโผล่หน้าออกมาเป็นอันขาด
อ่ะแทงใหม่แทงใหม่ลูกนี้เลยหนึ่งตัว action แทงนะ action เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย